วันนี้สวนลุงล้านจะพาเพื่อนๆมาเก็บพุทราราชาหิมะนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ลูกใหญ่นะครับ หวานกรอบอร่อยฉ่ำน้ำนะครับ การต้านทานโรคแล้วก็การปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศ ถือว่าดีมากๆนะครับ ผลนี้สุกคาต้นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอ้โห ลูกใหญ่มากนะครับ เวลาสุกเขาจะสุกจากก้นขึ้นมานะครับนี่ เดี๋ยวจะเก็บแล้วก็ ไปวัดความหวานให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปชั่งน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ3ลูกนี่เต็มอุ้งมือเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือลักษณะลูกเล็กๆของเขานะครับเพื่อนๆ เขาจะเป็นคล้ายๆหัวกระสุนแบบนี้นะครับ จะออกแหลมๆนิดๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ดกนะครับเพื่อนๆ ดกแบบนี้เพื่อนๆจะเอาไว้ทุกลูกไม่ได้นะครับนี่ ประมาณ 3-4 ใบเลี้ยง1ลูกนะครับ อย่างกิ่งนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ใบก็ประมาณ3ลูกนะครับเพื่อนๆ3ลูก เอาไว้3ลูกพอกิ่งนี้นะครับ เด็ดออกนะครับนี่ แล้วค่อยมาห่อนะครับนี่ ขนาดนี้กำลังพอดีห่อนะครับเพื่อนๆ ถ้าห่อช้านี่แมลงวันทองก็จะเจาะนะครับ เขาก็จะดกมากนะครับ เพราะว่าเรามีพุทราเกาหลังเบอร์1ปลูกใกล้ๆนะครับ พุทราเกาหลังเบอร์1อยู่ต้นนู้นนะครับต้นนู้น แมลงก็จะช่วยผสมเกสรให้เขาติดผลดกนะครับ หลังจากติดผลดกแล้วก็มาคัดลูกเพื่อที่จะห่อนะครับ หรือใครกางมุ้งก็คัดลูกออกนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูลูกที่มันยังไม่สุกนะครับเพื่อนๆครับ <coughs> อันนี้คือลูกที่ยังไม่แก่นะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมจะเด็ดมาให้เพื่อนๆดูกลางแจ้งนะครับ อันนี้มันอยู่ในร่มนะครับ สีเขาก็จะเขียวแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สีลูกที่ยังไม่แก่ก็จะ เขียวแบบนี้นะครับ เขียวเป็นหยกนะครับเพื่อนๆ นะครับ เขียวหยกเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือเริ่มแก่ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือพุทราราชาหิมะนะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ น่าจับตามองแล้วก็น่าปลูกไว้ให้ลูกให้หลานชิมนะครับ ให้ลูกให้หลานกินนะครับ ผมลองเอาลูกที่ยังไม่แก่มาชิมนะครับ หวานนะครับเพื่อนๆหวาน หวานประมาณ13องศาบิกนะครับ อันนี้คือลูกที่ยังไม่แก่นะครับนี่ ลูกที่ยังไม่แก่ยังหวานนะครับเพื่อนๆ อันนี้5ลูกนะครับเพื่อนๆ5ลูก ผมใส่ไปอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็น6ลูกนะครับ6ลูก1กิโลนะครับเพื่อนๆ1โลกว่านะครับ ครับ <coughs> เดี๋ยวลองดูขนาดความ ใหญ่ของ ผลนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือความใหญ่ของ ขนาดผลนะครับเพื่อนๆ นี่ใหญ่มากเลยนะครับ ไซส์นี้ก็6ลูกโลนะครับเพื่อนๆ สีผิวอย่างนี้ไม่ได้เสียนะครับเป็นพุทราที่สุกคาต้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือพุทราราชาหิมะนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูเนื้อนะครับ เนื้อของราชาหิมะนะครับนี่ ขาวจั๊วะนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่ขาวจั๊วะนะครับ ทั้งหวานทั้งหอมนะเพื่อนๆ หวานด้วยแล้วก็หอมด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ หอมลูกสุกนะครับนี่ หอมลูกสุก อร่อยนะครับแนะนำนะครับเพื่อนๆราชาหิมะนะครับ จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับ ทักมาที่สวนลุงล้าน 0602247749 นะครับ LINE ID ก็อันเดียวกันนะครับ บอกว่าซื้อต้นพันธุ์พุทราราชาหิมะนะครับเพื่อนๆ